ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ฮ่าฮ่าอ้าว ลัคนาราศีตุล นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้6 กันยาถึง 12 กันยายน นะครับเป็นสัปดาห์ที่ดาวศุกร์นะครับหรือวีนัส ดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีตุล ก็โคจรทับลัคนาราศีตุลได้เกษตราธิบดีแล้วก็เป็นปัญจมหาบุรุษโยคด้วยนะครับส่วนดาวอาทิตย์ ก็ยังคงโยกหลัง อยู่ในตำแหน่งภพลาภะ นะครับดาวพุธอยู่วินาศร่วมอังคาร อธิบายมาถึงตรงนี้อยากจะบอกกับชาวตุลว่าดาวศุกร์นั้นส่งอิทธิพลดีนักหนา นะครับแล้วก็ไปโยกกับดาวอาทิตย์การเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุล ใครที่ผ่านมาหมุนเงินไม่ทันหรือเกือบจะต้องไปแย่งข้าวหมาแดกหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะนะ ก็จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นด้วยอิทธิพลของดวงดาวล้วนๆแต่ก็คงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาหรือการทำธุรกรรมต่างๆในเรื่องการเงินการทองนะครับแยกกันให้ออกนะครับในส่วนไอ้เงินที่ดีก็คือดีไอ้ที่ต้องระวังก็ต้องระวัง นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับดาวเสาร์ยังคงเล็งไปยังเรือนการงาน ซึ่งมีดาวเกต เข้ามาอยู่ในเรือนการงาน นะครับดาวพฤหัสนั้นตีโกณธาตุลมกับดาวศุกร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสเป็น4วันที่ดีของชาวลัคนาราศีตุล นะครับจะมาจุกจิกใจก็วันเสาร์ซึ่งก็ต้องระวังสุขภาพร่างกายด้วย แต่อย่างที่ผมบอกนะดวงการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็ถือว่าดาวเริ่มขยับไปในทางที่ดีแล้วทีนี้บอกให้ฟังแบบนี้ไอ้ดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยมันดีแต่ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจริงๆคือดาวอังคารเนี่ยมันมาอยู่ในเรือนวินาศ แต่ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดไอ้อังคารเองเนี่ยก็เป็นมหาจักรด้วย มีโอกาสจะได้เงินแบบลับๆหรือจู่ๆไอ้คนที่ติดหนี้ติดสินเราอยู่มันเกิด เอาเงินมาใช้เราเฉยๆอาจจะมีอะไรไปดลจิตดลใจมันก็ได้ หรือกระถางธูปที่บ้านแม่งอยู่ดีหล่นโครมลงมาเงี้ยเอ้ยตกใจหานึกได้กูติดเงินใครอยู่วะก็อาจจะเอามาใช้ได้เอ้ยอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะ อย่าไปเข้าใจผิดว่ามันจะต้องไปกระถางธูปหล่นแต่แม่งถ้ามันหล่นจริงๆขึ้นมาแล้วแม่งฮาเลยนะเนี่ยนะผมยกตัวอย่างให้ฟัง นะครับสัปดาห์หน้าก็คงมีวันเสาร์อ่ะที่ไม่ค่อยดี1วันนะนอกนั้นถือว่า ถือว่าโอเคนะครับโทษที ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุล ดาวอังคารโคจรเข้าวินาศ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมีโอกาสจะมีความรักแบบลับๆอีกแล้ว นะครับโลดโผนหน่อย โลดโผนหน่อยเนี่ยแซบอีหลีนะตุลน่ะระวังให้ดีเถอะดูให้ดีนะ หรือไอ้คนรักเก่าหรือว่าไอ้ กิ๊กเก่า อาจจะติดต่อกลับมาก็ได้ นะไปดูให้ดีนะครับนัวๆอยู่เหมือนกันสัปดาห์หน้านี้ นะครับดูให้ดีส่วนคนโสด โสด อาจจะเจอกับ รักต่างวัยคนโสดนะ รักต่างวัยจะเป็นยังไงไปลุ้นเอาโชคดี
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี